คำถามนิติปรัชญาข้อนี้นะคะถามว่าย่อมเป็นการปรับเปลี่ยนอย่างน่าชื่นชมที่สุดต่อวัตถุประสงค์ของความยุติธรรม ถ้ากฎหมายที่ถูกตราขึ้นอย่างเหมาะสมด้วยตัวเองเท่าที่สถานการณ์ได้รับการยอมรับ เพื่อทำให้คดีทั้งปวงทั้งเสร็จสิ้นลง และเพื่อที่จะปล่อยให้เกิดอคติต่อผู้พิพากษาน้อยเท่าที่จะน้อยได้ ตรงกับนิติปรัชญาสำนักคิดสำนักใดในสำนักคิดตะวันตก และความยุติธรรมมีจริงหรือไม่
คำกล่าวข้างต้นตรงกับสำนักกฎหมายธรรมชาติค่ะข้อสังเกตก็คือเรื่องของความยุติธรรมเนี่ยสำนักกฎหมายธรรมชาติจะเห็นว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงเพราะสำนักกฎหมายธรรมชาติเนี่ยคำนึงถึงความยุติธรรมคู่กับกฎหมายอยู่เสมอข้อความข้างต้นเนี่ยในส่วนของคำว่าเพื่อที่จะปล่อยให้เกิดอคติต่อผู้พิพากษาน้อยเท่าที่จะน้อยได้ หมายความว่ามนุษย์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นผู้พิพากษาเองก็มีกิเลสตัณหาอยู่ หากมีอำนาจอยู่ในมือมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของการใช้ความรักโลภโกรธหลงในการตัดสินคดี สิ่งที่จะพิจารณานั่นคือความยุติธรรม นั่นคือการที่ศาลนั้นใช้การใช้เหตุผลเนี่ยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุด ซึ่งหมายถึงประโยชน์ที่บุคคลควรจะได้รับผู้ใช้บังคับกฎหมายนะควรที่จะใช้กฎหมายให้เหมาะสมกับทุกฝ่าย โดยอาศัยความเป็นธรรม นอกจากนี้ความยุติธรรมมีความหมายถึงความชอบด้วยเหตุผล และเป็นเครื่องมือในการนำไปสู่การยุติปัญหาต่างๆในสังคม และที่สำคัญก็คือเป็นเป้าหมายสูงสุดในการศึกษานิติปรัชญาว่ากฎหมายที่ควรจะเป็นคืออะไร และกฎหมายที่ดีและควรจะเป็นนั้นต้องสอดคล้องกับหลักความยุติธรรมด้วย เช่นเดียวกับผู้ใช้บังคับกฎหมายก็คือผู้พิพากษา ภายใต้หลักความยุติธรรมนี้จึงประกอบไปด้วยคำว่าสิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาค แสดงให้เห็นว่าสำนักกฎหมายธรรมชาติมีวัตถุประสงค์หลักๆที่สนับสนุนสิทธิมนุษยชน และในเรื่องของการถูกตัดสินคดีก็อยู่ภายใต้หลักสิทธิมนุษยชนด้วย การอธิบายได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือความยุติธรรม ตามแนวคิดของอริสโตเติลที่อธิบายว่า สิ่งใดที่มีสาระสำคัญอย่างเดียวกัน ควรปฏิบัติอย่างเดียวกัน สิ่งใดที่มีสาระสำคัญแตกต่างกัน ควรปฏิบัติแตกต่างกันด้วย นี่คือหลักความเสมอภาคอริสโตเติลซึ่งเป็นนักปรัชญาชาวกรีก และจัดอยู่ในสำนักกฎหมายธรรมชาติได้แบ่งความยุติธรรมออกเป็น2ประเภท ในส่วนของความยุติธรรมที่มนุษย์กำหนดขึ้นนะคะ นั่นคือความยุติธรรมแบบแบ่งสรรปันส่วน อันนี้จะอยู่ในที่มาของกฎหมายมหาชนนะคะ แล้วก็ความยุติธรรมแบบแลกเปลี่ยนทดแทน อันนี้จะเป็นที่มาของกฎหมายเอกชนนั่นเองนะคะสำหรับคำถามที่ว่าความยุติธรรมมีจริงอยู่หรือไม่นั้นนะคะ ในส่วนนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้บังคับกฎหมายนั่นคือผู้พิพากษา ถ้าผู้ใช้กฎหมายจะทำให้เกิดความยุติธรรมก็สามารถทำได้ และในขณะเดียวกันผู้ใช้กฎหมายอาจจะทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมในการตัดสินคดีได้เช่นเดียวกัน เกิดความเป็นธรรมหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ผู้พิพากษาที่จะยุติความไม่เป็นธรรมในสังคม ฉะนั้นกฎหมายและความยุติธรรมจึงต้องควบคู่กันไป สรุปแล้วความยุติธรรมจึงมีอยู่จริงและตรงกับสำนักกฎหมายธรรมชาตินั่นเองค่ะ